สวัสดีครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เล่าเรื่องครับผม ซึ่งนะบอกเลยนะว่าขออภัยนิดนึงนะสำหรับเรื่องเล่าที่อาจจะนานนิดนึงนะเพราะนี่เพิ่งมาอัด สดๆร้อนๆในวันนี้นี่เองนะครับผม ก็ก่อนไปดูว่าฝากกดไลค์นะผมกด subscribe กดตามกันดีกว่าที่ช่องผมกันด้วยนะครับผม ซึ่งนะครับเรื่องเล่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ย เป็นถ้าผมมาตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อว่า ทัศนศึกษาที่หวาดเสียวที่สุดในชีวิตผมมันเองนะ ซึ่งครับต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนั่นเองนะฮะ ผมได้บอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าผมนะครับจะไปทัศนศึกษาดิ่งนะฮะ ซึ่ง หลังจากที่ผมเนี่ย ซึ่งบอกไปก่อนนะครับว่า อาจจะงงนิดนึงนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่เล่าเรื่องอาจจะไม่ได้เก่งแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะ แต่ก็พยายามจะทำให้ทุกคนเข้าใจเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยตื่นมาตอนในเวลาประมาณตีสี่ครับใช่ครับซึ่งนะครับผมรถรถรถที่รถที่เราจะไปกันเนี่ยคือมันออกประมาณเจ็ดโมง แต่ว่าครูเขาเนี่ยบอกว่าเออมาประมาณหกโมงยี่สิบนะ ซึ่งผมก็เข้าใจสาเหตุนะครับหนึ่งคือรถมันอาจจะติด ทำให้เราไปนักศึกษาอาจจะช้าแล้วก็อาจจะถึงสถานที่ช้านะฮะ ผมก็เลยทำการตื่นตีสี่ครับ พอจะตื่นเสร็จบอกเลยนะว่าสภาพคนเนี่ย <laughs> ง่วงนอนนะฮะ บอกเลยว่าง่วงนอนมากๆนะฮะจังหวะนั้นจังหวะนี้ ก็พยายามพยายามตัวเองก็ทำธุระเสร็จครับทำฟัน อาบน้ำแปรงสีฟันแปรงฟันเรียบร้อยนั่นเองนะฮะ หลังจากก็พอทำเสร็จปุ๊บทุกอย่างปุ๊บผมก็ลงมากินข้าวครับ กินข้าวเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำร้อยซึ่ง มันก็จะคล้ายๆกับเข้าลูกเสือนั่นเองนะคือห้องน้ำเนี่ยคือเราเขาไม่ได้แวะห้องน้ำเหมือนเดิมนั่นเองนะ ก็คือถ้าเกิดเราปวดฉี่ขึ้นมาปุ๊บ ตายห่ามึง นะฮะอืม ผมก็ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะนั่งห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งพอหลังจากที่ประมาณตีห้านะ เราก็เริ่มออกเดินทางครับโดยการ ไปพ่อผมเองนะพ่อผมไปส่งกับแม่ผมนะ พอถึงเรียนผมปุ๊บปุ๊บนะครับ ซึ่งตอนนั้นคือมันมันแบบว่ามันยังมันมันไม่ได้มืดนะตอนนั้นมันสว่างแล้ว ประมาณหกโมงมั้งประมาณนั้นที่ผมสังเกตนะประมาณ เราไปประมาณห้าโมงครึ่ง ประมาณห้าโมงครึ่ง เราถึงโรงเรียนประมาณ ประมาณไม่ถึงหกโมงอ่ะประมาณ หกโมงใกล้ๆตีห้าป่ะผมไม่แน่ใจ ซึ่งผมก็มาถึงนะจริงๆก็มีคนมาถึงก่อนผมมากกว่านั้นนะแต่ผมก็มาถึงแล้วผมก็ใช้เวลาสักแป๊บนึงอยู่บนรถนั่นเองนะคือไม่ได้ออกไปไหนสักพักนึง แม่ผมปวดอยากเข้าห้องน้ำนะครับผม ผมก็เลยอ่ะโอเคผมก็เลยทำการใช้จังหวะนี้ไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงนะเขาบอกเลยนะครับว่าเรื่องกังวลของผมคือห้องน้ำมากเลยเว้ยคือกูจะมานั่งอั้นฉี่ในเวลาที่แบบ มันไม่ควรจะมานั่งอั้นเข้าใจปะยิ่งอั้นยิ่งนั่นยิ่งอั้นยิ่งก็ยิ่งรู้สึกแบบเรานั่งไม่ แบบรู้สึกว่าเรานั่งแบบเรานั่งไม่ดูแบบมันดูไม่นั่นอ่ะเข้าใจปะรู้แบบมันเหมือนคนเป็นคนบ้านั่งอัด นั่งอุดอาร์ตอีอาร์ตเลยนะเออ ผมก็เลยแบบเออโอเคขอให้แยกเข้าในรอบหนึ่ง จากเข้าน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ ซึ่งพอเราเข้าน้ำเสร็จนะผมก็ได้เวลาทำการเช็คชื่อนะตอนนั้นผมน่าจะหกโมงใกล้ๆยี่สิบละก็เตรียมตัวไปอ่ะนั่งเช็คชื่อนะแม่ผมก็ยังยืนอยู่นะยืนอยู่ตรงประมาณข้างเสาอะเออข้างเสาตรงคืออะไรประมาณนั้นนะหลังจากเช็คชื่อนะครับผมก็เช็คชื่อไปเรื่อยๆเช็คเรื่อยๆมันเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะรถก็จะออกแล้วนะครับผมก็อ่ะขออนุญาตเข้าน้ำอีกรอบหนึ่งนะคือเรื่องของผมคือผมสำคัญเรื่องห้องน้ำมากกว่าของกินนะของกินผมไม่มีเลยเว้ยผมไม่มีของกินให้กินบนรถเลยเว้ยตอนแรกกะจะเอาไปแล้วแต่ก็เราเอาตังค์มาประมาณทั้งหมดประมาณสองร้อยนะเออเฮ้ยอืมเราก็แบบเออมันเปลืองเดี๋ยวมันเยอะเกินไม่อยากเก็บเยอะอะไรประมาณนี้นะพอจากปุ๊บอ่ะเข้าน้ำผมก็กลับมาที่แถวแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถนะก็ค่อยๆขึ้นไปนะซึ่งเราจะอยู่กับเราจะเข้าเราจะไปเที่ยวกับมสามแล้วก็มสี่นะมหนึ่งมสองเขาไปกันแล้วนะวันพุธแต่เราไปวันวันศุกร์อือฮึซึ่งพอขึ้นรถนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนนะนักศึกษาผมเนี่ยผมไม่รู้ทุกคนมีด้วยนะที่มันดีที่สุดคือเขาเราจะไปทั้งหมดสองที่นั่นเองนะในวันเดียวเท่านั้นซึ่งเราจะกลับประมาณขามาเนี่ยเราอาจขามาเราไปเจ็ดโมงแต่ขากลับเราไปเราจะกลับห้าโมงเองนะฮะก็คือเรียกว่าโรงเรียนผมก็โล่งเต็มเป็นฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะเมื่อวิคริสต์มาสเสื้อผมไม่ไม่หลังจากที่ผมเนี่ยซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่ารถที่มันจะพิเศษตรงนี้ว่ามันจะมีไกด์มาจากมาจากจะเรียกว่ามันเป็นไกด์คือมันเป็นไกด์มาแบบเหมือนไกด์ดูแลเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับตอนแรกผมก็เลยว่าทำไมทำไมต้องมีไกด์วะก็งงนะแต่พอผมเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อมันก็ยังดีนะที่มีไกด์ซึ่งไกด์เขานะเขาก็จะเป็นแบบว่าแล้วแต่คันนะบางคนเป็นผู้หญิงบางคนเป็นผู้ชายแต่บางคันพวกเป็นผู้หญิงเนาะตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าทำไมถึงมีไกด์เนาะจริงๆนะถามว่ามันก็ไม่ได้แย่นะตอนที่มีไกด์แต่บางคนบอกว่ามันแย่มากที่มีไกด์งงนะผมก็สงสัยว่าเออมันมีไกด์มันก็ดีนะเอออ่ะพอเราขึ้นรถมาผมสิ่งที่ผมทำก็ทำการยืดสายยืดเส้นยืดขานิดนึงนะเตรียมแล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็นั่งดูเล่นโทรศัพท์ไปเล่นทั้งหูฟังฟังเพลงไปพอจะสักแป๊บนึงนะครับผมรถก็เริ่มออกจากโรงเรียนแล้วนะฮะสักแป๊บนึงพอหลังจากออกมาปุ๊บไกด์เขาก็บอกว่าแนะนำตัวนิดนึงนะแนะนำตัวบอกว่ามาจากไหนมาจากคือเขามาจากเหมือนบริษัทหนึ่งอ่ะบริษัทนั่นแหละแต่ผมไม่บอกนะครับบริษัทอะไรเขามาจากบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะซึ่งเป็นคนดูแลคอยดูแลแบบว่าให้นู่นให้นี่ให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้นะก็เอาง่ายให้อารมณ์เหมือนพี่เลี้ยงอะไรเอออารมณ์งั้น ซึ่งเราก็ทำการเดินทางไปซึ่งสิ่งที่ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ปทุมธานีทั้งหมดนะเราไปปทุมธานีเนาะก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่ง ซึ่งสถานที่ที่เราไปในสองที่นี้ก็คือตึกอฟวชผมอ่านถูกป่าวว่าอฟวชป่ะหรือถ้าทุกคนได้เรียกตามหลักตามหลักธรรมเนียมมันคือตึกลูกเต๋าเออ นะฮะส่วนอันที่สองนะทุกคนน่าจะเคยไปนะแต่ผมไม่เคยไปดิม นั่นเองนะคือดรีมเวิลด์ นั่นเองนะคนน่าจะเคยไปกันมากนะนะมากประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งที่มีคนไป คือผมเป็นคนที่ไม่เคยเข้าดรีมเวิลด์แล้วก็ไม่รู้จักว่า สถานที่เป็นยังไงจริงๆผมรู้จักว่าคือดรีมเวิลด์คืออะไรมันคือสวนสนุก นั่นเองนะฮะ มีเครื่องเล่นมีอะไรทุกอย่างแต่ว่าผมไม่เคยเข้านั่นเองก็เลยไม่ไม่เคยก็ไม่แปลกนะคือไม่เคยเข้า ซึ่งนะ เราก็ทำการเดินอ่ะมันก็เดินทางไปเรื่อยๆอันนี้ของข้ามยากมันจะยาวนิดนึงนะ ก็ หลังจากเราเดินทางมาถึง ซึ่งนะระหว่างทางก็คือเราก็มีไกด์เขาก็จะแบบว่ามีแนะนำนู่นแนะนำนี่ไปเรื่อยๆนะ อ่ามีเกมให้เล่นเลยดาวนู่นดาวนี่เอยนะแบบสนุกสนานไป พอสักแป๊บหนึ่งเราก็มาถึงที่แรกก็คืออฟวชหรือตึกลูกเต๋าที่คนเรียกแหละหรือถ้าเรียกตามทางการก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นแหละเออ อืม <laughs> แต่ว่าเราได้ไปแต่ว่าเต่าเนี่ยคือเอาตรงนั้นถามว่าตอนผมก็ไม่เคยไปนะทุกสองที่นี่คือกูไม่เคยไปสักที่เลยครับตอนแรกมันจะแบบ คือมันจะเป็นตึกใหญ่ๆนะทุกคนนะถ้าถ้าทุกคนไม่เคยไปผมก็อยากจะพูดด้วยแบบว่า ให้แบบเข้าใจแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นตึกใหญ่ครับมันตึกเป็นตึกที่แปลกประหลาดมากที่ผมเคยเห็นนะเป็นตึกแบบลูกเต๋าอะลูกเต๋าอะแบบลูกเต๋า นะผมเป็นตึกลูกเต๋านี่นะฮะ ซึ่งนะพอจากเราลงจากรถหน้าผมเขาก็บอกให้เราเออไปเข้าห้องน้ำนั่นเองนะฮะเหมือนในที่ในนั้นไม่น่าจะมีห้องน้ำมั้งเลยไม่เข้าเพราะว่าห้องน้ำคือติดอยู่ใกล้ๆที่จะไปออกไปแหละ นะครับผม หลังจากที่เราเนี่ยเข้าห้องน้ำเสร็จนะครับเขาเตรียมตัวเข้าห้องเข้าเข้าห้องเข้า เข้าอาคารนี่นะเข้าตึก มันเหมือนจะมีประมาณหกตึกมั้งน่าจะหกชั้นหกชั้นประมาณหกชั้นตึกนึงมีหกชั้น ซึ่งมันก็จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอยอะไรเอย ซึ่งเราจะไปชั้นชั้นหกคือชั้นสุดเลยนั่นเองนะชั้นหกที่ผมจำถ้าจำได้นะมันจะเกี่ยวกับเหมือนร่างกายหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หัวแบบหัวใจตับไตไส้พุงอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็จะแบบมีผสมกับหุ่นยนต์ robot อืมอะไรวะมันก็จะเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์อะเนาะแบบเทคเอออวกาศเทคโนโลยีโลกอะไรแบบนี้เออเป็นครบเลยนะฮะ เอาตรงนั้นผมก็ถ่ายรูปไปด้วยนะแต่ผมก็ รูปอาจจะไม่ดีบ้างก็ไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายไว้เยอะมากประมาณยี่สิบรูปบางถ่ายไป ถ่ายกับเพื่อนนะฮะ พอจากนั้นพอเราเครื่องเขาให้เวลาประมาณน่าจะสิบนาทีต่อวันป่ะสิบนาทีต่อชั้นมั้งไม่แน่ใจ ซึ่งเราต้องออกประมาณถ้าจะออกจากตึกนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งไหมประมาณใกล้ๆเที่ยงเออประมาณใกล้ๆเที่ยง อืม นะครับผม ซึ่งเราพอจะจากตึกชั้นหกมาแล้วก็ลงมาที่ตึกชั้นห้าครับ ชั้นห้าผมก็จำว่าได้เดิมๆนะเราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป พอชั้นสี่ก็ลงมาชั้นห้าชั้นสามลงมาชั้นสองลงมาชั้นสุดท้ายก็คือชั้นสุดท้ายเนี่ย พอจากลงมาเสร็จปุ๊บก็ปล่อยจอยนิดนึงนะคือเข้าห้องน้ำเรียบร้อยจะซื้อแล้วก็ไป คือตึกของเขามันก็จะมีแบบเหมือนของเล่นขายมีน้ำขายมี ขนมขายเออก็มีเยอะแยะนะ มีอีทอะไรอีทอนปะอีจำไม่ได้ละ มันชื่อเป็นราคากาแฟสักอย่างจำไม่ได้อีธนนปะเอออีธนนอืม แต่ว่าเขาไม่บอกไม่ให้ซื้อนะเพราะว่ามันจะเสียเวลานะ ซึ่งเราก็ทำการพาขึ้นรถนะเพื่อไปสถานที่ต่อไปคือสถานที่ Dream World หรือเรียกถ้าแปลภาษาคือโลกแห่งความฝันนะหรือความสุขนั่นเองนะ Dream แปลว่าความฝันโลก World แปลว่าโลกกลายเป็นโลกแห่งความฝัน หรือโลกความฝันนั่นแหละ ซึ่งบอกเลยนะว่าผมไม่เคยไปเอาตรงนั้นสิ่งผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับออกว่าจะอะไรตื่นเต้นกับ Dream World เพราะว่า Dream World เนี่ยคือผมไม่เคยไปครับเอาตรงนั้นผมเดาว่าผมว่าช่องผมหรือ เอฟ ซี ผมมันต้องมีคนได้ไปมั่งแหละ แต่ว่าเพราะว่า Dream World คือเปิดประสบการณ์ของผมมาก Dream World แบบก็ถึงตั้งว่าทางศาสตร์หวาดเสียวนั่นแหละคือมันจากต้นเหตุจาก Dream World นั่นนะครับ พอมาถึง Dream World ปุ๊บก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะพอใจผมก็ตึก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 อยู่ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หาที่จอดรถซึ่งนะ ผมเก็บตั๋วไว้อยู่นะตั๋วไอ้แบบว่าตั๋ว Dream World เก็บไว้อยู่นะคือเก็บเอาไว้ตอนเล่าเรื่องนี่แหละเดี๋ยวแบบจะลืมเนาะ เป็นตั๋ว เลยนะ ซึ่งคือเราจะได้ตั๋วฟรีมาจากไกด์เว้ยนั่นแหละไกด์คือไกด์เขาจะแจกแบบว่าเป็นตั๋วฟรีนั่นเองนะแบบว่าเป็นตั๋วฟรีอะไรเงี้ยแบบว่าสามารถเล่นอะไรก็ได้ นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเสียตังค์นะครับคือ คืออ่ะเดี๋ยวผมบอกขึ้นให้ก่อนมีอะไรบ้างมีหลายอย่างมากนะ ซึ่งอันแรกนะคือโมโนเรลโมโนเรลมันจะเป็นเหมือนรถไฟอะรถไฟคล้ายๆเหมือนแบบรถไฟวิ่งวนวิ่งวนอะแล้วก็ ซี ดี Adventure นะครับ เออแล้วก็บ้านยักษ์ห้องหรรษาบาร์บินด่านอวกาศเรืออินเดียนแดง นะครับ รถเมเวหา ปราสาทผีสิงหรือถ้าเราเรียกตามภาษาไทยบ้านผีสิงก็ได้เออถ้าเรียกตามแล้วเนาะ นะครับผมมีรถไฟดรีมเวิลด์เคเบิลคาร์รถคุณปู่ซูเปอร์สเปช มีหกสายฟ้าแรปเตอร์แบ็คโฮรถปั๊มหนูลมกดเฮอริเคนเอเลียนแกรนด์แคนยอนแล้วก็ไวกิ้งเองนะฮะ ผมก็อันที่ผมอ่านเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะไม่เคยไม่รู้นะว่าเออมีเครื่องเล่นอะไรบ้างหรือบางคนไม่เคยไปเหมือนกับผมนั่นแหละนะ ผมเล่นไปประมาณเหมือน สามหรือสี่ไหม อันนี้มันใบของไอ้นี่ก่อน ผมถ่ายเก็บไว้เนาะ คืออ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าก่อนแล้วกันนะพอหลังจากที่เข้าไป ซึ่งนะเราก็ใช้เวลาประมาณประมาณตั้งแต่เที่ยงถึงประมาณบ่ายสามอ่ะเกือบบ่ายสามใช้เวลาอยู่ที่นี่คือเล่นยาวๆนับเหนื่อยๆไปเลย ซึ่งนะผมก็พากลับไปกับเพื่อนนั่นเองนะซึ่งเราก็เดินเดินไปครับสิ่งแรกที่เราจะคือผมสิ่งแรกที่ผมจะผมไปขึ้นเลยนะคือ คือ Haunted Mansion หรือปราสาทผีสิงหรือบ้านผีสิงเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากลองดูว่า เอ๊ะ คือผมก็ไม่เคยเข้าบ้านผีสิงนะ ก็ไม่เคยเข้าเหมือนกัน เออ นั่นแหละ คือเปิดประสบการณ์ทุกอย่างเลย เปิดโลกทุกวันเลยเออ นะ ซึ่งพอจากซึ่งเราต้องต่อแถวพอแถวก็ยาวนะ ก็มีห้องผมด้วยนะ ก็มีคนอื่นมาโรงเรียนผมโรงเรียนอื่นมันผสมผสมกันด้วยเออ พอจะเข้าไปนะแป๊บแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือเป็นห้องใหญ่เหมือนเป็นปราสาทจริงๆแต่กลิ่นน่ะผมรู้สึกมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นให้อารมณ์เหมือนน้ำหอมอ่ะเข้าใจปะผมก็อยากจะรู้มันคือกลิ่นอะไรที่ผมก็อยากสงสัยว่าเออกลิ่นอะไรวะมันไม่ได้กลิ่นธูปกลิ่นอะไรแบบไทยๆนะมันเป็นกลิ่นแบบน้ำหอมหอมๆอ่ะแบบให้อารมณ์เหมือนแบบกลิ่นแบบกลิ่นยังไงเหมือนกลิ่นผมก็เดาไม่ออกแบบกลิ่นดอกไม้อันเรียกง่ายซึ่งเราก็ขึ้นบันไดไปมันจะมีบันไดขึ้นมาอยู่มันก็จะมีแบบรูปปงรูปมันจะเป็นแบบมันจะเป็นมีผีมาแบบมีวิวชงวิวแชร์วิ่งเองได้มีแบบที่จดลูกแกมาครบมีผีไทยก็มีผีตานีผีกระสือมีหมดนะเอาตรงนะแรกๆอ่ะมันแต่บอกเลยว่ามันมืดนะที่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปมันมืดมากแต่แป๊บนึงมันเริ่มมืดมันมืดจนแบบเราเห็นแบบเราไม่เห็นอะไรเลยคือเห็นนะแต่เห็นตัวเพื่อนอยู่แต่เพื่อนกูก็ข้างหลังก็จับตัวเต็มเลยฮะตอนแรกผมก็บอกว่าเอ้ยมันกระจอกว่ะมันน่าจะไม่หลอนขนาดนั้นหรอกถามว่าบ้านผีสิงเนี่ยหลอนไหมของรีเบิลถามว่าหลอนอยู่บางจุดแต่บางจุดก็ยังแบบว่าเออตลกตลกนิดนึงนะขำๆนิดนึงแต่ก็ถามว่าผมกลัวไหมกลัวแล้วก็กรี๊ดนิดหน่อยนะแต่ไม่ได้กรี๊ดแรงขนาดนั้นนะอืมไม่ได้เสียสติหลังจากที่เราไปบ้านผีสิงมาก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่สนุกนะแต่ก็แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวแบบเข้าที่แบบว่าเกมผีน่าเล่นกลัวนะซึ่งต่อไปนะผมผมไปสองไปเลยว่าเป็นเครื่องเล่นที่ผมเนี่ยที่ผมตั้งชื่อแหละว่าทำไมทันทาหวาดเสียวนั่นคือคืออ่ะผมหลังจากที่เราจะผ่านจากพอเราเล่นบ้านผีสิงเสร็จนะเองนะเราก็มาต่อเครื่องเล่นที่บอกเลยนะว่าระดับผมมาบอกเลยผมให้ยกเป็น โอ พี ที่สุดในเครื่องเล่นที่ปูนกลัวที่สุดในโลกนะนั่นคือไวกิ้งครับใช่ครับคือเพื่อนผมอยากเล่นไวกิ้งแต่ตัวผมกล่าวพอแต่ผมไม่รู้จักไวกิ้งนะอ่ะก็ลองดูไปก่อนเพราะว่าผมก็แต่จริงมันก็ติดใกล้ๆบ้านผีสิงกันเลยครับไม่ไกลมากนะซึ่งมันก็จะลักษณะมันก็จะเป็นเรือแบบว่ามีหลายชั้นมากนะมันมีระดับด้วยคือระดับอนุบาลประถมปริญญาตรีปริญญาเอกมัธยมมีหมดนะคือถ้าใครอยากได้ความสูงก็ระดับปริญญาเอกตรีก็จะไม่ได้ละถ้ากากสุดก็อนุบาลฮะแต่ผมอยู่กลางๆน่าจะประมาณมัธยมมัธยมมันก็ประถมเนี่ยเออประมาณนั้นนะคือเพื่อนผมนั่งไงผมก็นั่งตามนะซึ่งก็ต่อแถวไปเรื่อยๆตอนแรกอะผมกะว่าจะไม่เล่นเว้ยเพราะว่าพอเห็นความรู้สึกอะจากบ้านหัวใจผมก็ตึกตึกตึกมันเต้นเต้นโคตรรัวรัวแบบมันเริ่มแบบรู้สึกแล้วพอยิ่งเข้าใกล้ความรู้สึกแม่งก็เปลี่ยนไปเลยเว้ยมันแบบแรกๆมันเหมือนความน่ากลัวผสมอยู่ในตัวไอ้เหี้ยพอผมเริ่มเข้านะใจผมวันนี้คือตึกตึกตึกไม่หยุดเลยตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวโหผสมกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะผมผมก็พอเขาตอนแรกแรกๆอ่ะพอเขาเริ่มเปิดเครื่องเริ่มสตาร์ทเต็มหน่อยก็คือได้เวลาละเตรียมตัว คือแรกๆที่มันแรกๆคือผมอะจำได้ว่าแรกๆที่มันวิ่งมารอบแรกนะ มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวคล้ายๆเหมือนเราแฝงไปเบาๆอะเออแบบ แฝงไปนิดนึงนิดนึง สักพักหนึ่งมันก็เริ่มเริ่มมากขึ้น เริ่มมากขึ้น ตอนแรกๆผมก็ยังชิลนะรอบสองอะรอบสองมันก็เริ่มอะแฝงเริ่มแรงขึ้นนิดนึงคล้ายๆเหมือนแฝงไปเร็วๆเลยว่ะเออแบบเนี้ยสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบ ฟิวฟิวฟิวมากขึ้น คือความสูงมันเริ่มแบบว่าสูงมากกว่าตอนแรกกับตอนสองมากคือรอบที่สามนี่แหละ ประมาณรอบที่สามรอบสี่มั้งจำไม่ได้ละเริ่มเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวขึ้นมาแล้วเริ่มละเริ่มแบบ แรกๆอ่ะผมแรกๆรู้สึกว่าแรกๆคือผมอ่ะมันรู้สึกว่าเอ้ยมันชิวๆนะแรกๆคือรอบรอบถึงรอบสองมันชิวอยู่รอบสามรอบสี่มันเริ่มแบบเริ่มสตาร์ทเดอร์อะไรเหี้ยได้ตัวเข้าคุมนรกอะ สตาร์ทหนึ่งมันก็วิววิววิว คือความสูงที่ผมจับวัดได้แรกๆคือมันยังไม่เลยต้นไม้อะคือต้นไม้อยู่ข้างๆมันนะผมก็จะรู้ว่าความสูงเท่าไหร่ คือแรกๆมันแบบเริ่มละคือจังหวะที่ผมอะตอนที่มันขึ้นกับลงอะจังหวะคือผมจับตอนแรกมาคือผมจับไอ้จับไอ้ตัวราวเหล็กใช่ไหมเออแบบแรกๆมันก็แบบ มันก็ชิวๆไม่มีอะไรแต่สักพักหนึ่ง คือมันเหมือนมีอะไรแต่พอหลังจากสามหรือสี่อะความรู้สึกมันเหมือน เหมือนเราแบบเหมือนมีอะไรสักอย่างมันดันตัวเราอะเข้าใจปะคือผมกลัวไม่ได้กลัวเพราะว่าความสูงเลยนะแต่กลัวว่ากูจะตกลงไป <laughs> เพราะว่ารู้ไหมคือมันเหมือนมีลมเหมือนลมปะทะแรงๆแล้วแบบมันทำให้ตัวของเราแบบมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะเหมือนมันลอยอ่ะเหมือนแรงโน้มถ่วงมันต่ำลงอ่ะเข้าใจปะจากสูงไปที่ต่ำอ่ะเออแบบเนี้ย แล้วสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบ เริ่มสูงมาแบบเลยต้นไม้ประมาณเลยมานิดนึงอ่ะคือเราเห็นแบบว่าเหมือนเป็น อะไรสักอย่างเลยเป็นพื้นดินหรือแผ่นไอ้ท้องนาสักอย่างจำไม่ได้ละเออเห็นตอนนั้นเห็นเลยอ่ะเห็นแบบ เห็นมันมันเราเหมือนเราอยู่เหนือฟ้าเข้าใจปะความสูงมันแบบมันเหนือฟ้ามันก็ลงมาแรงๆปิ้วไปนู่น คือมันแต่ละทีที่ผมผมไปเค็งตัวมากเพราะว่าอะไรไหมคือเรากลัวด้วยว่าเรากลัวเราตกแล้วเราแบบมือเราจะหลุดออกใช่ปะเพราะมือมันอยู่ไม่นิ่งเลยว่าความตัวเรามันก็ลอยแบบเหมือนอยู่ใน เหมือนบินอวกาศก็อยู่ในโลกอะเฮียอืม คือแต่ละรอบแรกมันก็เริ่มไม่แบบเอ้ยไม่ลอยอะไรนะแต่พอมันหลังจากหลังๆมาแบบ โอ้โหคือมันเหมือนแบบคือเกร็งตุดตัวเพื่อนข้างๆผมที่แบบอืมมึนมึนตึ๊บแต่ผมไม่ได้มึนมึนถามว่ามึนไหมมันแบบมันเกร็งมากกว่ามึนอะเข้าใจปะคือตัวผมก็เริ่มเกร็งแล้วไงแบบกูก็ไม่ได้กลัวความสูงอะไรเลยว่าความสูงมันก็อาจจะสูงอะเข้าใจปะ แต่คือ สำหรับสำหรับผมอะมันกลัวตรงที่ว่ามือกูจะหลุดออกไหมเพราะว่าแบบผมจับโคตรแน่นอะตอนแบบจังหวะที่มันเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงไปเงี้ย จับแบบจับแบบจับวี่วี่วี่ไปนู้นน่ะเออ ก็ตรงนั้นเป็นก็ที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากกลับมาอีกเลย ไวกิ้งนะโอเค พอจากไวกิ้งมาปุ๊บก็จบนะประมาณน่าจะประมาณสองนาทีได้ไหมที่ผมวิ่งมันก็ดูนานเนาะเออ ไม่นานมากแต่ก็รู้สึกมันนานมากเนาะ เออ พอจากเราไปต่อไวกิ้งกันจบนะต่อไปก็มาต่อกันที่ เหมือนจะเป็นผมเล่นประมาณสี่เครื่องนะ ก็คือที่มันไม่พอสิบต่อเครื่องมั้งแต่ผมว่าเล่นแค่นี้ นะครับที่เหลือไอ้ที่เหลือมีอีกนะจริงๆไม่ได้มีแค่นี้ มันจะมีถ้าจะเสียตังค์ก็คือมันจะมีจักรยานน้ำโกคาร์เรือปั๊มเมืองหิมะ water farm แอป Animal Farm นะครับสก Sky Coaster และทอร์นาโดหมาหมุนเองนะที่เสียตังค์เนาะ เออผมก็ไม่ได้ใช้ติดตังค์หรอก แต่ก็มีหลายเครื่องอยู่ที่เป็นฟรีๆนะ อย่างเช่น Super Splash เนี่ย Super Splash นี่คือต้องเอาเสื้อมาเปลี่ยนนะมาเปียกนะ แกนคายอนก็เหมือนกันนะต่อไปเราไปเล่นเหมือนจะเป็น อืมเหมือนจะเป็นรถเมล์เวหาเลยนะคือแรกๆผมนึกว่ามันคือหนูลมกดแต่ว่าแรกผมนึกว่ามันคือรถไฟโมโนเรลเว้ยคือแบบเออนั่งรถไฟชิวไม่เท่าไหร่หรอก คลาสซี่คือต่อจากไวกิ้งอ่ะคือ Crazy Bus นั่นเองหรือรถยนต์รถเมล์เวหาแรกอ่ะผมตอนแรกผมก็แบบกะจะไม่จริงๆอ่ะเพื่อนผมมันต่อด้วยรถเหมือนเป็น อะไรมันขับขับนะลืม อะไรที่มันขับนะเดี๋ยวรถรถรถคุณปู่ป่ะเออรถคุณปู่มั้งใช่ไหม เพื่อนผมไปเล่นแต่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วเหนื่อย พอจะผมพอต่อรถคุณปู่ปุ๊บเราก็อ่ะ มีอ่ะเราก็ไปต่อรถเมล์เวหาซึ่งรถเมล์เวหาเนี่ย มันคล้ายๆความรู้สึกให้เหมือนไวกิ้งแต่ว่ามันยัง drop ลงมาอีกนิดนึงคือ drop ลงมาจากประมาณกลางๆมั้ง เออประมาณกลางๆครับ ซึ่งตอนแรกๆผมนึกว่ามันจะแบบแค่วิ่งเว้ยแบบวิ่งบนรางเฉยอันนี้คือแบบมันส่ายเหมือนกัน แล้วตัวผมเอาตัวนะ คือตัวมันก็เหมือนผมก็เก่งตัวเหมือนเดิมเหมือนดันตัวกูเหมือนเดิมไอ้เหี้ย คือส่วนพี่พี่ที่เขาแบบว่าเออบอกเอ้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ คือพี่เขาแบบฮุเล่ฮุเล่แต่ตัวกูนี่แบบอืม จริงตังกู พี่คนข้างๆแบบเฮเล่ฮุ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 ยทั้งครอบครัวเลยโอ้โหกูก็อืมกูยอมใจพี่แกเนาะ ถ้าคนไม่กลัวจริงก็คือแบบจะฮุเล่ฮุเล่นะแต่กูนี่แบบ เหมือนคนไร้วิญญาณนะเหมือนเหมือนวิญญาณอยู่ในไวกิ้งอ่ะเหมือนไวกิ้งคือแบบ ตัวแบบทำให้วิญญาณหายไปเลยอ่ะเออถ้าเข้าหนูถ้าเป็นแบบเราเข้ารถเมล์ก่อนเราจะไม่ตายเนาะ เออผมก็พอเดินมาโอเคกูไม่ไหวแล้วไม่ไหว นะครับผม ส่วนเครื่องสุดท้ายนะเรามาต่อประมาณประมาณบ่ายๆแล้วมั้งเราเข้าบ้านยักษ์บ้านยักษ์ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะมันก็มีแค่ของยักษ์ๆเฉยๆนะ มุมที่ถ่ายก็ไม่ค่อยเยอะแต่มีแต่เด็กเนาะ แต่กลิ่นก็คือกลิ่นน้ำหอมปราสาทผีสิงเหมือนกันแหละเออ ก็มีอะไรออกมานะพอจากนั้นเราก็ บ่ายสองบ่ายสามแล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้เวลาแล้วอืม เพื่อนกับเพื่อนผมก็ส่วนเพื่อนอีกฝั่งนึงก็คือไปนั่งแดก เค เอฟ ซี กันอยู่นะเออผมผมผมก็อ่ะ ผมกับเพื่อนอีกสองคนนะก็มานั่งตรงหน้าดรีมเวิลด์นะคือออกแล้ว เพราะว่าเครื่องเล่นเราบอกว่าบอกเลยว่ามันเหนื่อยนะตรงคือเล่นแต่ละทีมันเหนื่อยมาก ถามว่าถ้าถามความหนุกอะมันหนุกจริงๆแหละมันหนุกแบบคำพ่อลือของมันอะ แต่สิ่งอะไรที่ทำให้เราไม่ได้คือไวกิ้งอะ <laughs> มันไม่ไหวจริงนะคือเป็นสิ่งที่น่าจะจำที่โคตรแย่ ไม่เคยนั่งกูก็อยากลองนะเพราะกูคนชอบท้าแล้วลอง เออ ส่วนนะพอหลังจากประมาณบ่ายสามนะผมก็เตรียมตัวขึ้นรถอันนี้นะนี่อันนี้ข้ามนะผมไม่มีอะไร พอจากเราก็ใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงมั้งเพื่อถึงโรงเรียนผมก็ห้าโมงพอดีนั่นเออ ห้าโมงพอดีนั่นเองนะ ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นทริปที่ ก็ถามว่าหนุกไหมเอาตรงนั้นมันก็ว่าเสียเมื่อวันหนุกแต่ถามว่าโอกาสมันก็มีน้อยนะทัศนศึกษามันมีน้อยมากเลยครับ เพราะว่าแบบปกติเราก็เรียนอย่างเดียวเราไม่ค่อยมีใช้ชีวิตแบบนี้เท่าไหร่นะก็แบบ เออแต่มันก็ดีนะที่แบบอย่างน้อยไวกิ้งมันก็ มันน่ากลัวแต่ถามว่าความหนุกผมก็ถือว่ายกระดับความหนุกนะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับใครที่ไปเดเวอร์ก็รู้นะว่าของราคามันก็น่าจะแพงนะของกินบางอย่างคือเราตัวไม่มีห้าบาทนะมีแต่สิบยี่สิบบาทได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมใช้เงินไปแค่ยี่สิบบาทในการซื้อน้ำโค้กมาแค่แก้วเดียวอะ เออไม่รู้ทำไมนะ เอามาสองร้อยแต่ลดเหลือประมาณร้อยแปดสิบอืม เอาตรงประมาณเอ้ยเราไม่ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ อืมซื้อ Slurpee มากินคือราคาของแต่ละอย่างมันเหมือนมันเหมือนบวกสิบเข้ามาเนาะ คือชิ้นที่ผมสังเกตได้แต่คือมันไม่ค่อยมีห้าบาทนะมี เค เอฟ ซี กินมีอะไรก็ถือว่าดีนะคือเคยเจอที่แบบมีที่ให้มี เค เอฟ ซี ให้กินเนี่ยเออก็แบบดีเนาะ ก็จบแล้วสำหรับทริปหรือทัศนศึกษาที่หวาดเสียวที่สุดในชีวิตผมมันนะก็ใครชอบเรื่องราวแบบนี้หรืออยากผมเล่าเรื่องอะไรต่อก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องเล่านะตอนนี้ก็เริ่มโล่งครับ เออนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกดติดกดไลค์ช่องผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับผม ในการทำคลิปเนาะกับคลิปนี้ก็ขอตัวลาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อืม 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 อืม